โอเคกราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ZENNY 69 นะครับ วันนี้เราก็ มาอยู่กันในเกมของ ROHAN M เหมือนเดิมเลยกันนะครับผมก็วันนี้ หายกันไปหลายวันนะครับผมน่าจะไม่ได้อัดคลิปมา 4-5 วันแล้วนะครับผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะยังอยู่กับเกม Rohan นี่แหละแต่ว่า ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมเจ้าตัว ฟาร์มหากล่องกิจกรรมอีเวนต์นะครับซึ่งสามารถหาได้จากเจ้าตัว dungeon พีระมิดวีรบุรุษและก็อัคคีนะครับก็เลย ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ถือว่ามาอัปเดตแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยว คลิปมันหายไปนานนะครับวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าตามหัวข้อนะครับ ผมได้คอสสีทองมาแล้วนะครับผมคือมันเหมือน อารมณ์คนถูกหวยอะนึกออกไหมเหมือนคนถูกหวยอะจริงๆนะเพราะว่า คอสทองตัวนี้นะครับผมคอสทองตัวนี้นะ เทพเจ้าสูงสุดแห่งโอนนะครับผมก็ได้มาอย่างแบบ งงๆนะครับผมไม่ได้ลงทุนอะไรเลยอะนะครับผม ก็ผมได้มาจากเดี๋ยวผมต้องเล่าก่อนนะว่าผมเนี่ยได้มาจากการเปิด เจ้าตัวกล่องลีโอนานะครับผมแล้วก็ บังเอิญเนี่ยได้เจ้าตัวคอสสีม่วงนะครับผมแล้วก็เอามาผสม ปุ๊บผสมไปผสมมานะครับผมก็เลย ได้เจ้าตัวคอสอิก้าตัวนี้นะครับตัวเนี้ยนะแล้วคราวนี้ผมตอนนั้นผมก็ยังโรฮานอยู่ไงเจ้าตัวไอโรฮานเนี่ยนะครับ ผมก็เลยเอาอิก้ากับโรฮานเนี่ยมาผสมกันนะครับผมแล้วก็ กดทีเดียวเองอ่ะกดแค่ครั้งเดียวนะครับติดเจ้าตัว คอสทองเลยนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เชื่อนะเดี๋ยวให้ดูนะครับกิจกรรมเติมเงินนะ ก็จะเห็นว่ายอดเติมนะครับเป็น0 ruby นะคือผมไม่ได้เติมตังเลยนะครับผม แล้วก็กิจกรรมใช้จ่าย ruby นะ ก็ครั้งนี้ผมใช้จ่ายไปแค่200 ruby เท่านั้นนะครับผม ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีการไปแอบกด costume มากดผสมแน่นอนนะครับอันนี้คือ มันได้มาจากดวงจริงๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าคอร์สทองเนี่ย ก็ ค่อนข้างที่จะใช้ดวงนะครับถ้าเกิดดวงดีเนี่ยมันก็ได้ไม่ได้ยากนะครับ แต่เอาจริงมันก็ไม่ได้ง่ายนะเพราะว่า มันก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ผมเห็นเขากด เปิด costume ทั้งวันเลยนะครับเปิด ทั้งวันก็ยังผสมไม่ได้นะครับเคยมีคนบอกผมแล้วว่า เขาผสมแดงกับแดงเนี่ยนะครับไป10ครั้ง ก็ยังไม่ออกก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ถือว่า <laughs> ต้องใช้ดวงนะครับบินโชว์สักหน่อย ก็ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมคอร์สนี้ก็ ถือว่าเท่นะแล้วก็ เขาไม่เดินนะก็บินตลอดนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นความหนักใจของผมนะจริง <laughs> คือผมได้คอร์สทองมาแต่ผมก็ไม่กล้าใส่อ่ะคือเวลา ไปบอทใช่ไหมไปบอทในเจ้าตัว dungeon ต่างๆเนี่ย ผมกลัวตายอ่ะตายแล้วมันอายเขาแบบใส่คอร์สทองแล้วมันโดนตีตายวะ <laughs> แต่จริงไม่เกี่ยวหรอกนะครับคือต่อให้ใส่คอร์สทองเนี่ยโอเคมันอาจจะ มี stat ที่เวอร์วังนะครับแต่ว่าเอาจริงนะมันก็ยังตายเหมือนเดิมนะคือยังไงมันก็ยังวัดเรื่องพลัง ของในตัวเนี่ยมากกว่าเดิมนะครับคือใส่คอทองก็ไม่ได้ว่าแปลว่ามันจะเก่งนะครับแต่ว่า ก็จะบอกเลยว่าคอทองนี้ถ้าเกิด ใส่ในพลังนะครับที่เท่ากันเนี่ยถือว่าโหดมากๆนะมาเดี๋ยวเรามาดู ในเรื่องของ status กันนะครับผมว่าเขามีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปแล้ว ก็ สลับความไวการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับถ้าเกิดเป็นคอร์สแดงเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 75% นะครับแต่ว่าคอร์สทองเนี่ยก็อยู่ที่ 99% ส่วนลด cooldown skill เนี่ยนะครับจาก คอร์สแดงเนี่ย 25% นะครับก็จะกลายเป็น 30% เนาะแล้วก็เจ้าตัวเพิ่มความสามารถทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดเป็นคอร์สแดงเนี่ย มันจะอยู่ที่ 7% นะครับแต่ว่าคอร์สทองก็จะอยู่ที่ 10% นะครับส่วน option ใหม่ก็จะเป็นเรื่องของเพิ่ม damage skill เดี่ยวกับ skill หมู่เนี่ยนะครับอันนี้คือเพิ่มมาอย่างละ 10% นะถือว่า ใส่คอร์สแดงเนี่ยใส่คอร์สทองเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนนะ skill แรงขึ้นนะครับแล้วก็ตีไวขึ้น นะครับอันนี้คือ ผมใช้มาประมาณสัก2วันแล้วนะคอร์สทองตัวนี้นะครับเดี๋ยวก็ จะมาพูดถึงความรู้สึกแล้วกันว่ามันแตกต่างกับ อันเดิมตรงไหนนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกเลยว่า มันตีไวขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะว่า ความไวมันเพิ่มมันถึง 25% จากของเดิมเนี่ยเวลาเราตีคอร์สแดงเนี่ยนะครับ คือคอร์สทองเนี่ยตีไวขึ้นมากๆเลยนะอารมณ์เหมือนเราใส่คอร์สแดงแต่ว่า เรากดเจ้าตัวใบ scroll ตีไวอะนะครับผม เนาะ ส่วนเรื่องของ cooldown skill นะครับถือว่าดีมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ต้องบอกว่าผมเล่น อาชีพ สาย wizard สาย skill นะหรือว่าสาย wis นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย สายของผมเนี่ยมันมีจุดอ่อนนะครับก็คือเรื่องของ cooldown skill เนาะคือปกติเนี่ยถ้าเกิดผมเก็บเลเวลใช่ไหม ผมก็จะใช้เจ้าตัวลด cooldown skill หมู่นะครับซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ย skill cooldown ไวก็จริง แต่ว่าเรา damage น้อยลงนะครับ แต่ว่าพอผมใส่เจ้าตัวคอทองเนี่ยนะ มันก็ลด cooldown ไปอีก 5% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ เวลาผมเก็บเลเวลเนี่ย ผมไม่ต้องมาจำเป็นที่จะต้องใช้เจ้าตัว passive ลด cooldown แล้วนะครับ ก็คือผม ใช้ passive ปกติอย่างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่ามันสะดวกขึ้นนะ คือปกติเมื่อก่อนถ้าเกิดผม ไม่ใส่เจ้าตัวคอทองเนี่ยนะครับ cooldown เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 10 วินาทีถึง 9 วินาทีนะครับ แต่พอผมใส่เจ้าตัวคอทองเนี่ย ตอนนี้ cooldown เนี่ย ก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 8 วินาทีนะครับ ถือว่าลดไปประมาณสัก 1 วิกว่าๆนะก็ถือว่าสำคัญนะ มันทำให้เราเนี่ยออก skill ได้ต่อเนื่องมากขึ้น นะครับ ผมก็ถือว่า ดีเลยดีมากๆนะครับ และอีกอย่างคือเรื่องของความแรงนะครับ แรงขึ้นนะ เพราะว่า ด้วยความสามารถที่เขา บวก damage skill เดี่ยวกับ skill หมู่เนี่ยนะครับ เพิ่มมา 10% นะก็ตอนนี้เนี่ย damage skill หมู่ผมเนี่ยก็แรงขึ้นมากๆแล้วนะครับผม ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ยังถือว่าไม่สุดนะ เพราะว่า มันยังมีเรื่องของเจ้าตัว Emblem ด้วยที่ยังไม่ได้นะครับ Emblem เนี่ยดีกว่าคอร์สอีกนะครับผม ก็ Emblem นี่อย่างที่เคยพูดคลิปก่อนนะครับ มันจะมีเรื่องของความลด damage นะครับ แล้วก็เรื่องของอัตรา critical กับ critical damage นะคือนี้ดีจริงๆนะ เพราะว่าcritical damage 15% นี่ผมว่ามันเพิ่มความแรงมาเยอะมากนะ แล้วก็อัตรา critical 10%เนี่ย น่าจะทำให้เรา มี crit rate เนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก ประมาณ 47%เลยนะ คือถ้าเกิด 47%นี้แปลว่า เราออก skill หรือว่าเราตีเนี่ย น่าจะติด critical เกือบทุกดอกเลยนะครับ ถือว่า อันนี้โหดจริงนะครับสำหรับ Emblem นะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่า Emblem เนี่ย ต้องบอกตรงๆว่าการผสมได้เนี่ยนะครับ มันยากกว่า คอร์สทองซะอีกนะครับ เพราะว่าอะไรเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับว่าคอร์สแดงเนี่ยแต่ละตัวนะครับ option เนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับ ก็คือ ตีไวลด skill แล้วก็เพิ่มความสามารถทั้งหมดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สแดงพวกนี้เนี่ยนะครับผม เราผสมได้ไม่ยากนะครับ คือเราสามารถที่จะ มีเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเราเอาคอร์สแดงที่เราใส่อยู่เนี่ยนะครับ กับคอร์สแดงที่เป็นสำรองเนี่ยมาผสม แล้วก็ลุ้นกันได้ว่าจะเป็นได้คอร์สทองหรือเปล่า คือถ้าเกิดมันไม่ได้คอร์สทองเนี่ย มันก็ยังใส่คอร์สแดงเดิมได้เนาะ แต่สำหรับ Emblem เนี่ยนะครับ มันพิเศษแตกต่างไปนะ อย่างเช่นตัวผมเนี่ย ใช้เจ้าตัว Emblem สีแดงอยู่เป็นเรื่องของ Emblem Grail นะครับ ซึ่งจะลด damage 15% แล้วก็ลด damage ความเสียหาย PVP เนี่ย 15% อันนี้คือเป็น Emblem ที่เอาไว้กันคนแล้วก็กัน monster นะ แล้วถ้าเกิดสมมุติเนี่ยผมได้เจ้าตัว emblem มาใหม่เนาะ แล้วผมก็เอามาผสมเนี่ยนะครับคือถ้าเกิดมันได้ทองเนี่ยมันก็ดีแหละ แต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดมันผสมแล้วมันไม่ติดอ่ะ มันอาจจะสุ่มนะครับ ไปได้ emblem ที่ เราไม่ต้องการก็ได้ถูกไหมอย่างเช่น emblem พวก อะไรดีอย่างเช่น emblem เนี่ย emblem เพิ่ม damage skill เดี่ยวเนี่ย แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเกราะชุดอย่างเงี้ย คือ emblem นี้คือผมไม่ต้องการอยู่แล้วเพราะผมเป็นสาย skill หมู่ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสความเสี่ยงมันเยอะนะครับ ก็ความยากของมันก็คือว่าเราจะต้องมี emblem เนี่ยสำรองเอาไว้ ประมาณ2ชิ้นนะครับเพื่อผสมถ้าเกิดได้ทองเนี่ยก็ค่อยสลับเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยก็ต้องสะสมไว้อีกนะคือเหมือนเราเอาสำรองมาผสมแล้วก็ลุ้นว่ามันจะได้สีทองหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเราเอาที่เราใส่อยู่เนี่ย มาผสมนะครับแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการเนี่ย ถือว่ามันเสียหายนะอันนี้ถือว่าผมว่าน่าจะเป็นความยาก ของ emblem สีทองมากๆเลยนะครับผม แล้วก็พอเราใส่ครบนะครับ มันก็ยังมีความโหดอีกก็คือเรื่องของเพิ่มความเสียหาย PVP แล้วก็ลด damage PVP ด้วยแล้วก็เคลื่อนที่ไวด้วยอันนี้ถือว่าสร้างมา ปิดจุดอ่อน ของแต่ละสายอาชีพนะครับผมก็ สรุปนะครับจากที่ได้คอร์สสีทองมานะครับก็ถือว่า คอร์สสีทองนะครับดีมากๆแล้วก็เป็นคอร์สที่สร้างมาเพื่อ ลบจุดอ่อนของแต่ละอาชีพนะครับไม่ว่า อาชีพคุณเนี่ยจะ cooldown เยอะหรือว่าตีช้านะครับคอร์สทองคือสิ่งที่ตอบโจทย์ ทุกๆอย่างนะครับยิ่งเราสามารถที่จะใส่คู่กับ emblem สีทองได้เนี่ย บอกเลยว่าโหดจริงๆนะครับคือถ้าเกิดในพลังที่เท่าเทียมกันนะ แล้วการที่อีกฝั่งหนึ่งมีคอร์สกับ emblem สีทองเนี่ยบอกเลยว่าความแตกต่างชัดเจนนะครับผมก็ น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการผสมคอร์สทองนะครับแน่นอนว่า มันได้ไม่ยากนะครับแต่ก็ได้ไม่ง่ายเนาะ ใช้ดวงล้วนๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว กิจกรรมกล่องนะครับยังเหลือเวลาอีกประมาณ วันนี้วันที่9เนาะอีกประมาณน่าจะคืนนี้แหละหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย จะมีกิจกรรมอะไรใหม่นะครับเดี๋ยวเราก็รอดูกันนะครับผมก็คลิปนี้ ขอลาไปกับคอร์สสีทองอันนี้ละกันนะครับกราบสวัสดีครับ